สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็มาชมพระนะครับส่องพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระกับผมนะครับ เก่งพรพ่อโสธรนะครับกันเช่นเคยนะครับเนาะ ก็วันนี้นะครับเนาะก็จะมาส่องพระนะครับกับผมพูดคุยกันนะครับในเรื่อง จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะมาชมมาส่องนะครับเป็นสนิมนะครับนะ สนิมของ โลหะผสมนะของพระหล่อโบราณนะครับของหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนนะครับนะ นะครับเพื่อนๆพี่ นี่ครับ ก็เดี๋ยวมาลงกล้องนะครับนะเพื่อนๆพี่นี่ครับนี่ก็นะครับเนาะสนิมครับนี่สนิมธรรมชาติสนิมแล้วก็นะครับ โลหะผสมนะครับนะครับที่ผมจะมาเน้นนะครับเพื่อนๆพี่นะครับนี่ครับ ตรงนี้ก็มีนะครับเนาะมีน้ำทองนะครับเนาะ ผมจะมา ส่องกับเพื่อนๆพี่นะครับเนาะก็ธรรมดานะครับนี่ที่ผมบอกนะครับเนาะเหี่ยวยุบย่นครับเหี่ยวยุบย่นนะครับ นะครับเหี่ยวยุบย่นการเซตตัวของโลหะนะครับเนาะ นะครับ ก็นะครับ ก็ปกตินะครับนะที่เพื่อนๆพี่ที่กดติดตามนะครับชมพระส่องพระกับผมมานะครับเนาะ ก็ ผมจะบอกตลอดนะครับนะเป็นพระที่ผมชอบเก็บนะแล้วก็ มีใครชอบก็แบ่งปันนะครับแต่ถ้า แบบว่าปล่อยไม่ได้ก็เก็บนะครับ ก็มีความสุขดีนะครับเนาะเพราะเราชอบนะครับก็จะเป็นนะครับเครื่องรางครับนะครับ ตะกรุดลูกอมอะไรเงี้ยเก่าๆแปลกๆนะผมชอบครับนะผมชอบทั้งนั้นนะครับแล้วก็ พระหล่อโบราณนะครับนะที่ผมชอบนะครับโดยเฉพาะหลวงพ่อเงินนะครับวัดห้วยเขนนะครับเนาะ ที่ผมชอบนะครับแต่ทุกวันนี้นะครับเนาะ เนื้อหาดีๆครับโอ้เนื้อหาจัดจ้านนะ หายากครับเพื่อนๆพี่นะครับหาดูยากนะครับเนาะก็เลยไม่ค่อยมีมา มาชมกับเพื่อนๆพี่นะครับเนาะพอดีเพิ่งได้มาใหม่นะครับนะ ก็เลยจะมานะครับนะที่บอกนะครับเนาะเน้นนะครับสนิมกับนะครับเนื้อโลหะผสมนะ ที่ที่เราจะมาส่องกันนะครับเนาะนะครับ ส่วนธรรมชาติของการหล่อโบราณปกติทั่วไปก็ก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับเนาะนี่ครับเนาะฟองอากาศนะครับนี่เม็ดหูดเม็ดอะไรนะครับเนาะเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับ นี่ครับ เม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับเนาะแล้วก็ ดินขี้เบ้าครับนะครับก็ธรรมดาอยู่แล้วนะครับและที่เป็นสิ่งที่ต้องมีนะครับเนาะ ไม่ใช่เอ๊นี่ครับเม็ดหูด ไม่ใช่ว่าเอ๊ผมไม่พูดถึงแล้วมันจะไม่มีนะครับมีครับนะครับแต่สไตล์ผมก็คือนะครับเนาะ ผมชอบอะไรเป็นพิเศษในองค์นั้นนะครับเนาะก็เน้นไปเลยนะครับเนาะไม่ได้ จับอะไรทุกองค์นะครับเนาะนี่ครับก็อีกอย่างก็ตะไบนะครับตะไบเก่านะครับนะ นี่ครับ เห็นไหมครับตะไบเก่านะครับก็มีสนิมนะครับในร่องตะไบนะครับนะผิวกลับหมดแล้วครับนะครับไม่คมครับเนาะง่ายๆครับ นะครับก็คือตะไบไม่คมนะครับ นะครับ นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆพี่นะครับเนาะ คลาสสิกดีครับเนาะจัดจ้านดีครับน่ารักดีครับนะนี่ครับเห็นไหมครับขนาดจะไม่ลงกล้องนะครับ นี่ครับ ก็มาเลยนะครับนะเพื่อนๆพี่นะครับก็มาลงกล้องส่องกันนะครับ ยังไงดีเอานี่ชัดไหมเนาะนะครับเนาะ ก็นี่ครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็ อย่างแรกนะครับเนาะก็สนิมครับนี่สนิมนะครับเนาะ สนิมแดงนะครับหรือสนิมสาดแดงนะครับเนาะที่ เกิดจากนะครับความเก่านะครับเนาะ แต่มันเป็นสนิมมันเป็นธรรมชาติเก่าของโลหะนะครับนะนะครับเพื่อนๆพี่นะครับแล้วก็เห็นไหมครับดินขี้เบ้านะครับเนี่ย เห็นไหมครับแห้งๆกังๆเลยนะเพื่อนๆพี่นะครับนะ นี่ครับเนี่ย นะครับ ดินขี้เบ้านะครับเนาะแห้งๆกังๆเลยนะครับเนาะ นี่ครับ กับเนื้อโลหะผสมนะครับเนาะนี่ครับ ก่อนอื่นก็สนิมก่อนนะเพื่อนๆพี่นะครับนะนี่อันนี้แล้วก็เม็ดหูดนะครับ เม็ดหูดแล้วก็เม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับเนาะนะครับเม็ดพวกขี้หินขี้ดินนะครับที่ติดมากับนะครับดินที่เขาพอกนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับเนาะนี่ครับ แล้วเพื่อนๆพี่ดูในร่องนะครับนะความเก่านะครับนี่ เห็นไหมครับ ในร่องต้องเก่านะครับเพื่อนๆพี่นะครับนะ นี่ครับเนี่ยองค์นี้โหดๆนะครับเนาะดินขี้เบ้าโหดดีครับนะครับแห้งดีครับนะครับ แล้วก็สนิมนะเพื่อนๆพี่นะครับแล้วก็นะครับ นี่ครับ การเหี่ยวยุบย่นครับเพื่อนๆพี่นี่ครับ เหี่ยวยุบย่นนะครับมันเป็นการเซตตัวของโลหะครับเพื่อนๆพี่นะครับนะครับเป็นธรรมชาติของโลหะนะครับ นี่ครับสนิมนะครับ นี่ครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับนะอีกอย่างนะครับนะเพื่อนๆพี่ๆก็ อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะ ลองคิดภาพตามนะครับเนาะเน้นเน้นนิดนึงนะครับนะมัน มันเป็นผมว่ามันเป็นความรู้นะครับนะเพื่อนๆพี่ๆก็ลองไปดัดแปลงดูนะครับนะ พระหล่อโบราณครับนะครับ พระหล่อโบราณนะครับจะพูดว่าโลหะผสมนะครับนะ โลหะผสมหล่อโบราณนะครับก็คือนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับดูยังไงโลหะผสมนะครับ ก็ต้องดูให้มี โลหะหลายๆอย่างอยู่ในพระองค์เดียวนั่นแหละครับนะ สัก สามสี่ อย่างนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับนั่นแหละครับคือโลหะผสมนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ ถ้าเป็นทองเหลืองเพียวๆก็นะครับนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็ ผมว่านะครับ น่ากลัวแล้วกันนะครับเนาะ นะครับ ก็เป็นนะครับ พระหล่อโบราณนะเพื่อนๆพี่นะครับโลหะผสมนะครับก็ต้องดูนะครับโลหะผสมก็ต้องดูให้มีหลายๆอย่างอยู่ในองค์เดียวนะครับชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วครับนะเพื่อนๆพี่ๆโลหะผสมนะครับ นะครับนะ ใช่ไหมครับหล่อโบราณเพราะสร้างพระสมัยก่อนนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ เป็นคล้ายๆการบอกบุญนะครับเพื่อนๆพี่นะครับบอกบุญชาวบ้านนะครับให้มาช่วยกันนะครับนะ หาปัจจัยนะครับถ้าใครไม่มีปัจจัยก็มีสิ่งของมานะครับนะคนละเล็กละน้อยมาช่วยกันหล่อนะครับมาช่วยกันสร้างนะครับนะ แล้วก็รับพระไปนะครับด้วยความศรัทธานะครับนะครับ นะครับเป็นอย่างนั้นนะครับเพื่อนๆพี่นะครับเป็นการบอกบุญนะครับ อ่ะถ้าใครว่าเอ้ยอย่างนั้นไม่มีใครเกิดทันเพื่อนๆพี่ลองคิดดูนะครับ ยุคหลังลงมาหลวงพ่อเงินอาจจะลึกไปนะครับนะสองสี่ห้าหกอาจจะลึกไปนะครับสองสี่หกศูนย์จะลึกไปนะครับ เพื่อนๆพี่ลองดูหลวงพ่อโบ้ยครับวัดมะนาวนะครับนะครับสองสี่แปดกว่านะครับท่านอยู่ในยุคนั้นนะครับเนาะหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับอยู่ในยุคนั้นนะครับนะลงมานะครับเห็นไหมครับ ท่านก็สร้างพระตามแบบโบราณนะครับนะบอกบุญชาวบ้านครับนะเอานู่นเอานี่มาเทมาหล่อกันนะครับนะสร้างพระแจกนะครับ สร้างเสร็จท่านก็อ่าเสกสักคืนพรุ่งนี้มาเอานะครับเป็นการบอกบุญครับนะครับ หลวงพ่อบ้วยท่านก็ตามตามนะครับครูบาอาจารย์ท่านนะครับเนาะที่พากันทำนะครับมันก็เป็นแนวทางการ ทำมาเรื่อยๆนะครับนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับนะแล้วยังไงนะครับมาครับมาโลหะผสมนะครับเดี๋ยวผมจะชี้ให้เพื่อนๆพี่ๆดูนะครับเนาะ ก็ก่อนอื่นนะครับเนาะนี่ก็ทองเหลืองนะครับนะที่เราเห็นนะเพื่อนๆพี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่ แล้วก็เพื่อนๆพี่ดูน้ำทองครับเนี่ยอ่ะผมชี้หน่อยนะครับเนาะเพื่อนๆพี่นะครับ ใจเย็นๆนะครับนะครับนี่นะครับ นี่ครับนะ เห็นไหมครับ เนี่ยคราบน้ำทองนะครับเนาะทองเหลืองนะครับคราบน้ำทองแล้วนะครับเนาะสองแล้วครับเพื่อนๆพี่นะครับ เราส่องพระนะครับเราไม่ต้องรีบนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะ นะครับ นี่ครับ นี่ เราก็ส่องหาไปเรื่อยนะครับนี่ครับ นี่ ตรงคอนี่เห็นไหมครับก็เหี่ยวยุบย่นนะครับนี่ ก็เป็นน้ำทองหน่อยๆนะครับเนาะเป็นพายๆนะครับทองแห้งๆนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ นะครับ อันนี้ก็ดินขี้เบ้านะครับนะเพื่อนๆพี่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเพื่อนๆพี่นะครับเดี๋ยว นี่ครับ เพื่อนๆพี่ดูตรงขานะครับเนาะตรงขานะครับมีทองแดงนะครับ นะครับนี่ นี่ครับเนาะนี่ครับ ทองแดงออกเรื่อยๆนะครับนะเพื่อนๆพี่นะครับนี่ครับ นี่ครับ แล้วก็การเหี่ยวยุบย่นนะครับนี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ แล้วพวกนะครับพวกสังกะสีพวกเงินอะไรพวกนี้ครับเขาไม่ค่อยมีเขาไม่ค่อยออกสีสันนะครับนะที่เห็นสีสันพวกนี้จะเป็น อะไรนะทองเหลืองนะครับทองแดงนะครับแล้วก็ทองครับนะครับไอ้พวกแมงกานิสไอ้พวก สังกะสีไอ้พวกเงินพวกนี้นะครับเขาไม่ค่อยออกสีสันนะครับเห็นไหมครับตรงฐานเห็นไหมครับเนี่ย แดงแดงเหลืองๆนะครับนี่ครับ นี่ครับนะนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆพี่นะครับเนี่ย นี่ครับที่บอกนะครับโลหะผสมครับเพื่อนๆพี่นะครับก็ดูให้เป็นโลหะผสมนะนะ นะครับถ้าเป็นนะครับอ่าผ้านะครับผ้าหล่อโบราณนะครับโลหะผสมแต่เป็นแบบ ทองเหลืองจ๋ามาเลยมันก็ใช่ไหมครับ มันก็ไม่ใช่นะครับนะเพื่อนๆพี่นะครับเราก็ดูแค่นั้นเองนะครับ ธรรมชาติพระหล่อโบราณนะครับ นี่ครับก็ตะไบเก่านะครับนี่ครับผิวกลับหมดแล้วครับแล้วก็เราก็มีสนิมนะครับเนาะ สนิมในร่องตะไบนะครับแล้วก็สนิมหยกนะครับสนิมเขียวนะครับเนาะนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ น่ารักดีครับผม นี่ครับเนาะก็มีสนิมมีอะไรนะครับเนาะปกตินะครับเนี่ยเห็นไหมครับเหี่ยวยุบย่นนะครับเนี่ย ก็โอเคนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับไปรับชมพระ ด้วยกันได้นะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ